เห็นไหม พีโนลาเต้ นู้นเราพักอยู่ตรงนู้นค่ะ ชั้นสี่ ห้อง สี่ศูนย์ห้า อ่ะ ไป จอดรถไว้ตรงนู้น จอดรถไว้ลานจอดรถ อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกัน พีโนลาเต้โฮเทล แบบ เราจะพาเข้าไปดูข้างในอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าตอนเข้ามาเรา walk in เข้ามา เพราะจอดรถอยู่ไกลแล้วเหนื่อย แบตฉันก็จะหมดนะ ดูบรรยากาศเข้ามา สวยไหม เออ อืม ตรงนี้ก็มองเห็น วิวข้างนอกนะ เออ เดี๋ยวพาขึ้นห้องพัก เราอยู่ชั้นสี่ เดี๋ยวขึ้นลิฟต์ ต้องขึ้นลิฟต์ ไวไหม ชั้นสี่ค่ะ ความงามระดับโลก <laughs> เหนื่อยนะคะ ไม่ใช่ไม่เหนื่อย สอง สาม สี่ อันแน่น ถึงแล้วค่ะ นี่ห้องเราอยู่ทางขวา นี่ ห้อง สี่ศูนย์ห้า เวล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  ห้องน้ำ แบบ สุดยอด อู้ แบบ perfect มาก แค่แค่ปลั๊กไฟเนี่ยใช้แบบ อะไรนะ ทุกอย่างเป็น ดิจิตอลหมดเลย อ่า อันนี้ไฟ มีห้องน้ำต่างหาก นี่ ดู อืม ไฟ โห อันนี้ก็ เป็นห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำก็แยกต่างหากค่ะ เห็นไหม อืม ไฟ ทุกอย่าง ดู แหลม โอเค ห้องก็เป็นอย่างที่ว่า จะพาดูไอ้นี่ ผ้าม่าน นี่ เปิดม่าน ม่านก็แบบ นี่จะเป็นข้างล่างนั้นคือรถที่เราจอดเป็นลานจอดรถ วิวมองเห็น มองเห็นวัดผาซ่อนแก้วเลยนะ ห้องนี้ วัดผาซ่อนแก้วอยู่ตรงนี้ ค่ะก็ วิวสวยมาก อือฮึ นี่ค่ะ เอาวิวบรรยากาศ ตอนนี้น่าจะประมาณบ่ายสามโมง เพราะเราเช็คอินเข้ามา ก็บ่ายสองตรง ข้างล่างก็จะเป็นคาเฟ่ตรงนั้น ถ่ายรูปถ่ายอะไร บรรยากาศ ถือว่าเป็นโรงแรมที่แบบบรรยากาศดีมากเหมือนกัน แล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ ดีอะ ระบบไฟระบบอะไรเขาก็จะเป็นแบบดิจิตอลหมดเลยเนาะ นี่ดูผ้าม่าน ผ้าม่านนี่ก็ อืม โทรทัศน์เครื่องใหญ่มาก เนาะ โอเค อึ๊บ ดู ดูสภาพคนขับรถฉันเหนื่อยค่ะ โอเค